สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกนะครับ อาขอเชิญชมการ ความคืบหน้าของปู่ปาริจิตนะครับในการสร้างลุงพลก็ มาดูความเรียบร้อยนะครับมาคุม ดูแลงานตลอดนะครับตอนนี้ก็ยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับลุงก็ มาชมนะครับด่วนจะเร็วมากนะครับในการสร้างปู่พญานาคนะครับ
เสียเวลาหาทางรถ
โอ้ยไม่ยากดอกเรียนมาพ่อหามเรียนเรียนอีหลีหามือเท่านั้นน่ะ
แคทแอนสวัสดีครับบ่าวต๋อยแคทแอนครับผมสวัสดีครับ
เรียนครับนั่น
เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีน้องแก้มครับ
เขาไม่เห็นบ่ได้ส่งบอยมาหาข่อยอยู่บนขอเขียนเขาบอกว่าจะขอ
แอนอ๋อครับผมโอ้น้องแก้ม
ตายเด้อ บ่เข้าใจครับว่าตอนนี้เขาก็บอกการ์ดอยู่เลยปั๊บว่า ผมว่าไปเรียนเอา ก็ต้องเบิด
โอ้โอ้ครับผม
เงินไปจักหมื่นเลยล่ะเรียน
บ่าวต๋อยมันก็งงนะครับ
ข่อยเบิด เบิดหมื่นอยู่จักหมื่นเกือบเบิดเบิดเกือบหมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ด
อันนี้ความคืบหน้านะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ดูใกล้ๆนะครับพี่น้องแป๊บหนึ่ง
เรียนครับเป็น จะจวด ไปอย่างเดียว อีแหล่กับบาทอีแหล่ หายเลยล่ะ มองหัวเดี๋ยวจะออกโซก่อนนุ่มว่า
งามันงัวมาก
โอ้มากก็เดี๋ยวจะมั่น ข่อยมีเมียข่อยไปเฮียนยาว่าได้ว่าเฮียนข่อยร้องเขาว่า ให้งานงานเลยเจ้าเขียนลูกชายแล้วมาหา เดินทุเรียน แจกยังซอซอจะเอาให้
เร็วนะบ่าวต่อยว่า อ่าก็มาดูใกล้ๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยเป็นแจกยันปากที่บวงที่กับร้านนี่ ย่องเลยครับเป็นตา บ้านตาหาบ้านลือบอกคนว่า โอ้โหบอกบอก โลกเลยบอกใหญ่ พญานาคเหรอ คือบ้านเราบ่เดี๋ยวกันก็สิเก็บ แต่ได้อยู่ดิ แต่ว่าอยากออกเงินกะ ถ้าตอนเขาเข้าซุ่มเขาหูจักไปแล้วอย่าไปบาท
เอานะครับบริเวณรอบๆนะครับผม
ช่วงบ่าย
โอ้น้องแก้มนะครับตอนนั้น
ว่าจะภาพไง
พี่แก้มส่งมา อีกที่หนึ่งนะครับผม
ขอคนเขาให้ แต่ปลายไผ่เขาให้กองรวมมา
ครับ คุณเบลนะครับอ่าขอบคุณนะครับที่กดไลค์ให้
ที่แรกว่าจะเอายี่พงหน้าแบบไม่อันนี้ละ มันสังไพ่มันยี่พงหน้า เอาได้เอาดิ ไผ่ลวก
สามารถจะกำ
ฮะ มาโกงได้ไม่ไผ่ลวกแข็งเถอะได้ เออ ไม่ไผ่จะไม่ได้บางได้ครับมันนี่นะ แข็งเถอะได้ไม่ลวกนี่ น้อยแต่ก็แข็งก็เวียดนามไม่กวดเดี๋ยวต้องตันปลายมันนะด้ามไม่กวดแล้วเฮ็ดไผ่ลวก ครับไอ เอาได้ไม่เบาก็ไม่เพาะ มาดามไม่กวดไม่เพาะทั้งคู่ เอาไปเอาไม่เพาะกับพี่เขาจะมาปรุง
ที่บ้านเขาเอิ้นไงไฟสั่งไฟ
อืม
ไม่สั่งไพ่บอก
ลุง
ไม่สั่งไพ่นะ
ดูงานนะครับลุงดูงานนะครับพี่น้อง
แต่ว่าไม่อ่ะเฮ็ดไอ้ด้ามไม่กวดก็ไม่เพาะทั้งนี้นะ มันเบาครับ
อืม สวัสดีน้องเบล
สองเมตรสองเมตรก็ไม่อันไพ่ลวดนะครับแล้วเอาอยู่ลำหน่อย
เบลล่าบ่าวต่อยน้องเบลไม่ใช่บ่าวต้นเราค่ะ นะครับ ไม่ใช่บ่าวต้นเรานะคะ นะครับ
กินข้าวกินข้าวยัง กินข้าว
เออครับผมก็
กินข้าวกับอะไร
อ่าวิวสวยมากค่ะแม่
พี่นั่นแหละกินข้าวอะไร
อ่ากดโทรศัพท์จากน้องแสงอุดร บ้านไอ้ชิด
บอก
นะครับผมครับผม
ทอนหรือเปล่า ให้ให้เขาทอนได้บาทหนึ่ง
อ่าครับ
ใจขีดชาแนลตามล่าหา ก็กูเองว่าคือ
คนไหนที่ดัง เลขไหนที่ดังบอกยายคีด้วย
ว่ากูเองว่าคือกัน
อ่า
ลมเข้าบอกว่าไปไปกันว่า ไปเฮ็ดเขาจะได้ความโชคกันว่า
นี่นะครับปังหัวแล้วครับใกล้แล้วตรงนั้นเป็นจุดหัวของพญานาคนะครับว่าจะ
โปะไป
ทำที่รองฐานนะครับของหัวพญานาคนะครับ
อันนี้มันโปะไปอยู่เขาที่เฮ็ดหินออกมาอยู่ นะเขาที่เฮ็ดหินออกมาอยู่บ่เอาก็สิได้เสียง นี่ก็คือแบบเฮ็ดเป็นกุโร
ปลาเผาได้เผาไอ้พวกมันนี่
กดให้แล้วค่ะคุณ
อยากเด้อยากปลาเผาได้มันนี่
คุณยมคุณยมนะครับ
มื้อนี้เพิ่นมาเผาปลาเผาเฮาเพิ่นอยากปลาเผา
คุณ ยม พิชิตนะครับ
ถ้ามื้ออื่นเพิ่นเผาเฮาก็บ่คืออยากแล้วเพิ่นเผา เฮาอยากอะไรของนี้เขาบ่มีขายนะ โอ้ยกินแล้วเขาเอามากินแล้วบ่ได้กินของเศร้าเลยนี่นะ ไหนเนี่ยคู่มาท้ายเจ้าจะยาก
ปอ ด นี่ชมบริเวณรอบๆนะครับพี่น้อง
แต่พอคู่เอกแล้วก็สิมาที่หมุดเขาดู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 บริอยู่ที่บ่สิว่าได้
ไอ้ นี่ก็
สวัสดีครับพี่แอนพี่หยก
อนันตนาคราช
น้องเบล
วัด ผานางคอย วัด ผานางคอย บนมา
อ่านะครับ
พญาสัตตนาคราชนะเก้าเสียน ของหลวงปู่พม่าเห็ดน่ะ อยู่บนบ่
โอเค
อยู่อยู่มองไหนเขาว่าอยู่ติดฟังโขงไง โขงเจียมบ่
แม่นบ่ยายของเตรียมบ่ บ่ค่อยได้เที่ยว
ไหนเหมือนนางนอน ไม่เหมือนนางนอนเหมือนพระพุทธรูป มันนี้เข้าใจยาก เนี่ยใช้ใหม่
อ๋อขออภัยครับ คัดลอกแล้วแต่ไม่ทำไมไม่มาคัดลอกยังไงแบบแต่ก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ของเขาเนี่ย เอามาติดให้เลยนะครับของเขาน่ะ มันจะขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับของเขา เอายังไง ก็เข้ามาช่วยดู อ่ายังไงก็เข้าไปช่วยกดน้องแอน Channel ด้วยนะครับผมแอดแอน Channel นี่ครับผมก็ อ่าได้ สามร้อยประมาณสามร้อยหกสิบนะครับ อีกจะขอสักหนึ่งพัน sub นะครับ โอ้เมื่อเมื่อวานนี้ได้ร้อยหกสิบนะครับ ร้อยหกสิบ วันนี้ได้ร้อยได้สามร้อยหกสิบ กว่าๆนี่แหละครับ ยังไงหมดนี่ก็ค่อยทยอยไปชม แอดแอน Channel นะครับผมก็จะ ขอ sub นะครับจาก จาก เอฟ ซี ด้วยนะครับช่วยดันแอน Channel นะครับแล้วพี่ พี่แต้วนะครับพี่แต้วจากอเมริกานะครับก็ จะดันอีกรอบสองนะครับเมื่อวานนี้ดัน ดันสองท่านนะครับพร้อมกันแล้วที่นี่มันพลิกล็อกหน่อยหนึ่งนะครับมีคนสวมรอยก็เลย ก็เลยดันทีละท่านนะครับพอดีวันนี้จะดันของแอน Channel นะครับ เยอะมาก ก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับเหลืออยู่นิดนึง อ่าประมาณสักหกร้อย ท่านเนี่ยครับ อ่าไปช่วยดันๆหน่อยนะครับผม แอน Channel ผ่านหนึ่งพัน หนึ่งพัน sub ก็จะมาลำที่บ้านกกอกนะครับประมาณปีใหม่นี้นะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงพบแอน Channel ที่ห้องเจ้าอเมริกาจ้านะครับผมไปช่วยดันด้วยนะครับเห็นช่องแอนแอน Channel ก็ไปช่วยดันด้วยคุณ ไอแคนาดานะครับคิดได้หนึ่งพัน คิดได้หนึ่งพันจะมาขอบ่าวไฟ <laughs> นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
หัวไหล่สูงสุดไงมันจะเป็น
อันนี้ลุงกินข้าวนะครับผมกินข้าวเช้า โอเคนะครับ กินข้าวเช้าก่อนนะครับพี่น้อง
เนี้ยมันอยู่ล่างไงแต่เราเห็นได้
แซวนะครับโอเคครับผม
เขาไม่หยุดนะ
ช่วยกันไปนะครับคนที่ไม่มีโอกาสนะครับแต่มีความจริงใจมีความมุมานะตั้งใจจะทำเราก็ช่วยกันนะครับผม
เขาไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ไงเขา
แอดแอนก็ติดตาม
โทรมา
พี่แต้วมาก็นานนะครับผมวิ่งช่วยงานพี่แต้วตลอดนะครับตัวเองไม่มีอะไรแต่ว่าอาศัยปัญญาของตัวเองนะครับวิ่งช่วยนู่นช่วยนี่นะครับ ตามกำลังที่ตัวเองมีนะครับก็มาช่วยบ่าวต่อยอยู่พักหนึ่งนะครับ
ปีใหม่จะมีไอ้นั่นไหมปีใหม่มีจับฉลากอะไรไหม
ช่วยดันบ่าวต่อยนะครับแต่ คอยวิ่งช่วยคนนู้นคนนี้นะครับ
มีเลยนะ
บ่าวต่อยยังไม่กินข้าวเลยนะครับ
ช่องละพันแล้วก็จับฉลากกันไม่รู้เราแต่ความพร้อมจะทำเมื่อไหร่
วันที่วันที่ วันที่
วันนี้ยี่สิบเก้านะ
ช่องละพัน ถ้าช่องถ้าช่องที่
ก็คือ ซื้อของอะไรก็ได้ใส่ตะของมาใช่ไหม
ถ้าช่องที่เขายังไม่มีรายได้ ก็ต้องแล้วแต่ลดลง
เขา ตามที่เขาเหมาะสมแหละ
เอาตามที่เหมาะสมเด้อ คนไหนมี มีมากก็ใส่มากมีน้อยก็ใส่น้อย
ครับครับ
แต่วันที่ยังไม่
จับฉลากกันได้ทุกคนนะ จับฉลากให้ได้ทุกคน
นะ
ให้ได้ทุกคน
อย่าบอกนะจับแล้วมันมันไม่ได้กันบางคนไม่ได้นะมันได้
<laughs> มีการจับฉลากกันนะครับปีใหม่
โอเคนะครับ
แกงที่แกงน้ำใหม่ละพี่น้อง นี่เป็นยอดอ้อย มันมีน้ำใหม่เหรอยอดอ้อย
หมดฤดู
พูดไปเล่นยอดอ้อยกินได้จริง
นี่ไง
นี่ไงแกงอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
กินลองกินลอง
ลองโคราชที่มือฉัน คนโคราชหรือเปล่านี่
บ้านฉันกินข้าวกับพริกป่นทุกวัน
อังเอ้
พริกป่นน่ะ
เออ
ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่กินอะไรเลยเลยจริงๆ
พี่
จริงเหรอ
โคราชชอบ
อ่าใช่มัน
พูดไปว่า
เออเออเมื่อ
เดี๋ยวดูแกง
จริงเหรออ้อยจริง
แกงอ้อยนะครับ โคราชนะแถวแถวพี่ไม้นะเยอะนะครับ
ไม่นะ
ไม่ใช่หน่อไม้เมียนี่ ดูมันหวานไหมเขาก็แกงแล้วต้มแล้วมันไม่หวานนะ
อืม
เปรี้ยวหน่อยๆเลย
ยอดหรือยอดหญ้า
เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยๆนัวปลานัวปลาร้านะครับพี่ชาญ
คล้ายอยู่นะ เพื่อจะว่ายอดอ้อยก็จริงน่าจะจริงนะ
ก็
ขอบคุณค่ะ
มันมีอ้อยกับหน่อเราคล้ายๆกันหน่อเรามันจะเปรี้ยว
กิน
โอ้
กับข้าวเหนียว
แต่ไม่ใช่เนาะไม่ใช่หน่อไม้แน่นอน
ไม่ใช่หน่อไม้เหรอคะ
เป็นอ้อยยอดอ้อย
โอ้ หากินได้ยากนะคะเนี่ย
เอ๊ะใครเคยกินต้มยอดอ้อยไหม มีจริงๆเหรอ
มี
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดหน่อเรากันไหม
มีแค่คนติดตามหนึ่งคนนะครับ คุณไทยแคนาดาโอเคครับเดี๋ยว
เมื่อก่อนที่
ลงคลิปบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะ
ข้าวนะเมื่อก่อน
ตรงนี้คือน่า
เขาไม่มีที่นาเขาก็
หายไวๆนะคะพี่เสือ
ไปขุดอะไรนะเขาเรียกว่า
กอย
กลอย
กอยกอย
อยู่กรุงเทพ
กอย แล้วผู้ผู้หลวงอะไร
ขอให้หายไวๆนะคะพี่เสือ เดี๋ยวจะบอกย่าอาชีให้นะคะ
นี่ถ้าพี่ออกกินจะในร้านอยู่ไหม
ร้านอยู่พี่
เฮ้ย
แต่รู้สึกพี่อ๋อกับผม
ลองเบิ่งไหม
ยาวแล้วนะเรา
ก็จะเอาทรงนี้อยู่นี่
ก็ยังวะ
จะว่าจะเริ่มเริ่มจะปีได้เลยเนี่ยเอาเอาเอาเยียวใส่ไหม บอกเหมือนกันเท่ากันเลย
ออกพอกัน
พอกันพอกัน
ครับผมกินข้าวนะครับ แกงหน่อ แกง หน่ออ้อยครับ อร่อยอร่อยนะครับนัว
เราไม่ถ่ายกัน ช่วงนี้หน้าหน่อไม้
ฝากกดดันให้ช่องย่าอาชีด้วยนะคะ จะได้สองหมื่นซับไวๆค่ะ
นี่ ไผ่
ขอบคุณ
ไผ่ลืมแรงเนี่ย
ไผ่ลืมแรง
อันนี้ขอ ลงคลิปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกเสียงทุกสายที่ติดตามบ่าวต๋อยกกอกนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ช่องพี่เสือช่องอะไรคะ